หลังพบประชาชนมีการติดเชื้อโควิดเพิ่มทั้งในกรุงเทพมหานครชายแดนใต้และอีกหลายจังหวัดสาธารณสุขจึงขอความร่วมมือประชาชนชะลอการเดินทาง Work from Home สถานประกอบการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดโดยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้แถลงยกระดับการเตือนสถานการณ์โควิดจากระดับ 3 เป็นระดับ 4 พร้อมแนะนำมาตรการต่างๆเพื่อลดการแพร่เชื้อด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคแถลงว่าขณะนี้การติดเชื้อโควิดของประเทศไทยเพิ่มขึ้นมากเป็นไปตามคาดการณ์หากไม่มีมาตรการหรือความร่วมมือของประชาชนอาจติดเชื้อรายวันเกินหมื่นคนในเร็ววันนี้แต่การเสียชีวิตยังมีแนวโน้มลดลงดังนั้นแม้สายพันธุ์โอมิครอนมีความรุนแรงน้อยแต่กลุ่มเสี่ยงยังมีโอกาสเสียชีวิตได้จึงต้องขอให้ผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนหรือถึงกำหนดรับวัคซีนมารับวัคซีนเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันส่วนการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวมีการเดินทางหรือเกิดคลัสเตอร์เช่นร้านอาหารกึ่งผับบาร์ที่ทำผิดมาตรการการมีกิจกรรมฉลองช่วงปีใหม่งานเลี้ยงงานบุญดังนั้นหลังกลับจากปีใหม่ขอให้เน้นไปที่ทำงานที่บ้านในช่วงสัปดาห์แรกหากจำเป็นต้องกลับเข้ามาทำงานให้ตรวจ ATK อย่างน้อย 2 ครั้งห่างกันใน 3 วัน นายแพทย์โอภาสกล่าวอีกว่าสำหรับการประกาศแจ้งเตือนภัยโควิดระดับ 4 นั้นก็เพื่อขอความร่วมมือคือ 1. งดไปสถานที่เสี่ยงที่ระบบระบายอากาศไม่ดีแออัดไม่ใส่หน้ากากงดรับประทานอาหารและดื่มสุราในร้าน 2. หลีกเลี่ยงกิจกรรมการรวมตัวจำนวนมาก 3. เดินทางข้ามจังหวัดเท่าที่จำเป็นขอให้งดโดยสารขนส่งสาธารณะทุกประเภทแต่หากมีความจำเป็นขอให้ระมัดระวังซึ่งขนส่งสาธารณะมีมาตรการเข้มงวดทั้งใส่หน้ากากตรวจ ATK กรณีใช้เวลาโดยสารนานและ 4. งดเดินทางไปต่างประเทศเนื่องจากต่างประเทศมีการระบาดสูงและผู้เดินทางกลับมาติดเชื้อจำนวนมากและช่วงนี้ขอให้ป้องกันตนเองด้วย VUCA ส่วนมาตรการทางกฎหมายเช่นการปรับพื้นที่สีหรือการปิดสถานที่ต่างๆสบค.จะมีการประชุมเพื่อปรับมาตรการวันที่ 7 มกราคมนี้ท่านี้นายแพทย์โอภาสกล่าวถึงสถานที่เสี่ยงมี 3 ปัจจัยคือระบบระบายอากาศไม่ดีคนรวมตัวจำนวนมากและไม่ใส่หน้ากากอนามัยดังนั้นโรงงานที่มีระบบระบายอากาศดีเว้นระยะห่างใส่หน้ากากอนามัยไม่จับกลุ่มรับประทานอาหารหรือสูบบุหรี่ร่วมกันไม่ถือเป็นสถานที่เสี่ยงหากพบผู้ติดเชื้อไม่แนะนำให้ปิดโรงงานเพราะเสี่ยงคนงานกระจายตัวกลับบ้านไปแพร่เชื้อต่อ แต่ให้ใช้มาตรการ Bubble and Seal เช่นเดียวกับโรงเรียนก็ไม่ใช่สถานที่เสี่ยงเพราะมีมาตรการดูแลอย่างดีคัดกรองบุคลากรทางการศึกษาเป็นระยะแต่ต้องลดความเสี่ยงจุดรับประทานอาหารและการรวมตัวทำกิจกรรม และจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ดารานักแสดงนักร้องหลายคนต่างติดโควิดไปตามๆกันเช่นมิกทองระยะนักแสดงช่อง7ที่เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดและได้รับแจ้งผลตรวจในวันนี้พบว่าติดเชื้อโดยมิกได้ทยอยแจ้งให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและใกล้ชิดทุกคนให้ตรวจหาเชื้อโควิดและกักตัวตามมาตรการที่ถูกต้องโดยงานของมิกทั้งหมดจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาตัวจนหายเป็นปกติในส่วนของโก้วศินทร์ที่ตรวจพบเชื้อโควิดและเข้ารับการรักษาตัวตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาขณะนี้อาการโดยรวมปกติมีอาการไอเล็กน้อยแพทย์อนุญาตให้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านและกักตัวจนกว่าจะครบกำหนดโดยงานของโก้ทั้งหมดก็ถูกเลื่อนออกไปเช่นกันจนกว่าจะกลับมารักษาหายดีแล้วเช่นกัน ทั้งนี้ยังมีลำไยไหทองคำออกมาแจ้งข่าวว่าตัวเองติดเชื้อโควิดพร้อมกราบขอโทษเจ้าภาพงานต่างๆและแฟนเพลงด้วยโดยก่อนหน้านี้พบว่าคนในวงติดเชื้อหลังเล่นคอนเสิร์ตเคาท์ดาวน์ลำไยจึงไปตรวจหาเชื้อและทราบว่าตัวเองติดโควิดด้วยอองตวนปินโตนักมวยซุปเปอร์สตาร์วัย 30 ปีที่เจ้าตัวได้โพสต์คลิปวิดีโอแจ้งข่าวว่าตัวเองติดเชื้อโควิดพร้อมกับเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับอาการป่วยที่พบเจอรวมถึงประสบการณ์การตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจ ATK ที่เจ้าตัวต้องทำถึง 3 ครั้งซึ่งได้ผลตรงกันข้ามจนตัดสินใจเดินทางไปยังโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจโดยแพทย์กระทั่งทราบผลติดเชื้อไวรัสโควิดแน่นอนและขณะนี้อองตวนอยู่ในขั้นตอนของการรักษาตัวตามระบบ Home Isolation แจ็คไรเดอร์ก็ออกมาประกาศว่าตัวเองติดเชื้อโควิดเหมือนกันพร้อมกับแนบไทม์ไลน์การเดินทางไปที่ไหนมาบ้างและยังมีพี่พีกฤษนักแสดงและนักร้องหนุ่มสังกัดค่ายนาดาวที่ต้นสังกัดแจ้งข่าวว่าติดเชื้อโควิดและได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว